สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของเซมบูบอลเต็งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันนะครับ เมื่อคืนไลน์แอดผมกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วัดใจไปเลยอัลเมเรียฮะ แพ้ไม่ขาดครับ ผ่านนะฮะ เมื่อคืนกินเต็มครับในไลน์แอด ใครยังไม่ได้อยู่ในไลน์แอดกับผมนะครับ สนใจอยากจะมาจอยครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย แอดมาได้เลยที่ไลน์แอดแอดบอลแปดสิบแปดนะครับ และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เอาไว้ด้วยนะฮะ ทางช่องทางทาง YouTube ตรงนี้นะครับ วันนี้ครับวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมครับ มีบอลเตะอยู่เยอะเหมือนกัน แต่ว่าแหมก็คัดมาแค่ สี่ คู่แล้วกันนะ เน้นๆไว้ก่อนดีกว่าครับ ตีหนึ่งตรงมี สอง คู่ครับ เรอัลเบติสเปิดบ้านเจอกีโรนาทีมฟอร์มแกร่งครับ และกาดิสเปิดบ้านเจอกับเรอัลโซซิแดดนะครับผม ตีสามตรงครับ คริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอกับไบรตัน และตีสามครึ่งอาลาเบสเปิดบ้านเจอเรอัลมาดริดนะครับหนึ่งคู่จากอังกฤษ สาม คู่จากสเปนวันนี้ตัวไหนน่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวไปติดตามรับฟังกันเลยฮะแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับ ลืมไปเลยกิจกรรมทายผลสกอร์ผมฮะจะขาดไปไม่ได้เลย ผมอยากแจกนะครับ วันนี้ขอยกให้คู่ระหว่างพาเลสกับไบรตันเป็นคู่จากกิจกรรมทายผลสกอร์ในคลิปนี้แล้วกันนะ คิดว่าคู่นี้จบเท่าไหร่ คอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ อ่ะ คราวนี้พร้อมจริงละ เดี๋ยวเราไปตะลุยข้อมูลกันเลยฮะ เปิดกันที่คู่แรกครับ เวลาตีหนึ่งตรงอันนี้ถือว่าคู่ใหญ่ใช้ได้ของทั้งฝั่งสเปนเขานะครับ เรอัลเบติสเปิดบ้านเจอฟอร์มแกร่งครับกีโรนาฮะทั้งสองทีมถือว่าเป็นทีมในกลุ่มหัวตารางนะครับ ทั้งฝั่งเจ้าถิ่นเบติสครับ ตอนนี้รั้งอยู่อันดับเจ็ดของตาราง สิบเจ็ด นัดมี ยี่สิบเจ็ด คะแนนครับ ยิง สิบเก้า เสีย สิบเจ็ด ประตูได้เสียบวก สอง ลูกนะครับ ขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนกิโรนาตอนนี้ฟอร์มฮอตสุดๆครับ นำเป็นจ่าฝูงนะฮะ สิบเจ็ด นัดมี สี่สิบสี่ คะแนน ยิง สี่สิบเอ็ด เสีย ยี่สิบ ประตูได้เสียบวกอยู่ ยี่สิบเอ็ด ลูกนะครับ ฟอร์มช่วงหลังของกิโรนานี่ต้องบอกว่าร้อนแรงเกินห้ามใจนะฮะ คือฤดูกาลนี้แพ้มาดริดทีมเดียวครับและคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าผลงานของกิโรนานะครับผม สิบเอ็ด นัดหลังสุดครับ เสมอ หนึ่ง นัดครับ ที่เหลือคือชนะหมดเลยนะฮะ สิบ เกม ขนาดบาซ่านะว่าแน่ๆเปิดบ้านยังโดนกิโรนาบุกไปกดมา สี่สอง นะฮะ ขณะที่เบติสช่วงหลังครับแอบสะดุดเสมอเยอะสักนิดหนึ่ง ห้า เกมหลังเนี่ยชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง เกมนะครับ แต่ที่น่าเป็นห่วงคือ สาม เกมหลังสุดเบติสยังไม่ชนะใครเลย โดยเป็นการเสมอไป สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับแต่ไอหนึ่งเกมที่แพ้นั่นก็เป็นเกมในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกนะ ถ้าพูดถึงฟุตบอลลีกอย่างเดียวเนี่ยเบติสก็ไม่แพ้ใครมายาวนานหลายเกมเหมือนกันฮะ เป็น สิบ กว่าเกมแล้วนะครับ แล้วฤดูกาลก่อนในการเจอกันของทั้งคู่เบติสทำได้ดีกว่าด้วยนะ เก็บชัยชนะได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับ โดยสกอร์เดียวกันนะคือ สอง ประตูต่อหนึ่งฮะ แล้วจะบอกเพิ่มเติมอะไรให้อีกอย่างนะครับ การเจอกันของทั้งคู่เนี่ยหรือว่า head to head สิบสอง เกมหลังสุดกีโรนาเอาชนะเบติสได้เป็นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะ ถ้าพูดถึง head to head เนี่ยเรอัลเบติสกินขาดเลยทีเดียวครับ ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ของทั้งคู่ครับผมทั้งฝั่งของทีมเยือนกิโรนาก่อนละกันตัวเจ็บเซตเดิมครับ ผมก็มองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของยังเคียวเอเรรานะครับผมโทนี่วิลล่ารวมไปถึง ทางด้านของบอค่ากาเซียนะฮะกองกลางวัย สามสิบสาม ปีจอมเก่ารายนี้แล้วก็ริชาร์ดอาเตโรนะครับผมมันเป็นตัวเจ็บเซตเดิมทั้งหมดเลยฮะถามว่าถ้าพวกนี้หายเจ็บมาลงเล่นช่วยทีมได้จะดีกว่าไหมเอาจริงมันก็ดีกว่านะแต่คือทุกวันนี้ไม่มีพวกนี้กิโรน่าก็ยังฟอร์มดีครับส่วนทางฝั่งวิกเตอร์ซิกันคอฟครับกองกลางรายนี้นะฮะจากทีมชาติยูเครนอาจจะต้องรอเช็คสภาพความฟิตสักนิดหนึ่งจากปัญหาการบาดเจ็บนะครับที่เหลือไม่มีปัญหาอะไรเลยครับทางฝั่งกิโรน่าก็ถือว่า full team นะฮะสำหรับสำหรับสถานการณ์ณปัจจุบันนะโดยกองหน้ายังคงนำมาโดยอาเตมดอฟบิกครับซึ่งโอ้โหฟอร์มโคตรฮอตฤดูกาลนี้ครับสิบหกนัดยิงสิบลูกแอสซิสต์ไปสี่นะนี่ขนาดเป็นฤดูกาลแรกในลีกสเปนนะครับเล่นดีมากๆเลยอ่ะวันนี้กิโรน่าผมว่าชุดอ่าชุดผู้เล่นไม่น่าจะหนีจากเดิมๆที่จัดลงสนามเป็นประจำเท่าไหร่นะครับส่วนทางฝั่งของเบติสสถานการณ์คล้ายๆกันครับตัวเจ็บเยอะแต่เป็นตัวเจ็บเดิมๆครับพวกมาร์คบาทราคาดิโอบาโวนาบิลเฟเคียนะครับผมแล้วก็ทางด้านของควิโดโรดิเกสอะไรแบบนี้แต่เพิ่มเติมล่าสุดครับคืออิสโก้ครับผมตอนนี้สะสมใบเหลืองครบห้าใบเรียบร้อยนะครับวันนี้ติดโทษแบนจะไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้ครับแต่โดยรวมเอาจริงๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะสำหรับผมมองนะเบติสเนี่ยอืมคือขาดอิสโก้ไปกองกลางเขายุบแหละแต่ว่าตัวอื่นมันก็ลงได้อะเอออาจจะต้องดูนิดนึงว่าการวางหมากครับผมของเปเยกินี่เนี่ยจะดีมากน้อยแค่ไหนเมื่อขาดจุดศูนย์กลางของทีมอย่างอิสโก้ไปนะครับอย่างน้อยก็ยังมีทางด้านของอายุเซ่เปเรสนะฮะคอย ขึ้นเกมแดนกลางอยู่นะครับผมร่วมกับทางด้านของอับเดอัสซาลซูลี่นะฮะกองกลางปีกกึ่งปีกด้วยทีมชาติโมร็อกโกนะครับส่วนกองหน้าก็น่าจะใช้ทางด้านของวิลเลียนโฮเซ่ต่อนะในวันนี้ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะครับซึ่งผมมองว่าคู่นี้เจอกันเนี่ยสมน้ำสมเนื้อนะเบติสเองเนี่ยสิบสองนัดหลังสุดในลีกก็ยังไม่แพ้ใครครับจากการชนะสี่เสมอแปดนี่ถ้าแกเปลี่ยน โหมดเสมอมาเป็นโหมดชนะได้นี่ป่านนี้อาจจะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแล้วนะอืมแล้วขณะเดียวกันครับกีโรน่าก็ไร้พ่ายมายาวนานหลายแมตช์แล้วเช่นกันนะฮะฤดูกาลนี้อย่างที่บอกไปว่าแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นเองครับคือชนะสิบสี่เสมอสองแพ้หนึ่งในการลงสนามสิบเจ็ดเกมฮะไอฟอร์มแบบนี้นี่มันฟอร์มระดับมาดริดในฤดูกาลที่ peak ๆหรือบาร์ซ่าในฤดูกาลที่ peak ๆเลยนะถึงจะทำแบบนี้ได้วันนี้น่าสนใจคือเบติสเป็นทีมที่เหนียวแน่นนะฮะผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะการเล่นในบ้านนี่เบติสถือว่าเหนียวใช้ได้เลยนะครับผมในลีกนี่ชนะแทบจะทุกเกมขณะที่กิโรนาก็โอ้โหโคตรฮอตเกมนอกบ้านฤดูกาลนี้นี่แกชนะเกือบทุกเกมนะฮะ มีเสมออยู่แค่เกมเดียวเท่านั้นเอง นี่พูดถึงเกมเยือนในลีกนะ แกมีเสมอเกมเดียวนะฮะ คือนัดเปิดสนามนั่นแหละที่บุกไปเสมอโซซิแดดครับ ถัดจากนั้นมากิโรนาชนะทุกทีมฮะ ไม่ว่าจะบุกไปบ้านใครฮะ ไม่สนสี่สนแปดอะไรใดๆทั้งสิ้น โคตรเก่ง ต่อให้เบติสเองเหนียวแน่นแค่ไหนครับ วันนี้ผมก็ยังชอบกิโรนาทีมเยือนอยู่นะ ยิ่งถ้ารู้ว่าใครเป็นเจ้าของทีมนะฮะ ใครเป็นกลุ่มทุนให้กับกิโรนาอยู่ รู้แล้วจะหนาวบอกเลย ตอนนี้เนี่ยผมมองว่ากิโรนาจะกลายเป็นแบบนิวคาสเซิลสาขาสเปนอีกในไม่ช้า รอติดตามมาได้เลย หนึ่งถึงสอง ฤดูกาลนี้นะครับ อัตราต่อรองครับ ทีมเยือนกิโรนาเนี่ยบุกไปต่อแค่เสมอเท่านั้น หรือว่าราคาปอปอน้ำเต็มก็มีนะฮะ คือด้วยเกรดของทีมด้วยแบบว่าความเชื่อมั่นของทีมตอนนี้มันยังได้ราคานี้อยู่นะ ผมบอกเลยว่าเป็นช่วงกอบโกยเงินจากกิโรนาอย่างมาก คู่นี้ไม่คิดอะไรมากครับ อยู่กิโรนาทีมเยือนเลยนะ เอาปลอดภัยไว้ก่อนครับ อยู่ราคาเสมอละกันนะฮะ คู่ที่สองเตะเวลาเดียวกันเลยนะครับผมกาดิสเปิดบ้านเจอกับเรอัลโซซิแดดครับ เจ้าถิ่นกาดิสครับ ตอนนี้เนี่ยปิ่มๆอยู่ในโซนที่เกือบๆจะตกชั้นนะครับ พวกเขารั้งอยู่ที่อันดับ สิบเจ็ด ฮะ ลงสนามไปแล้ว สิบเจ็ด นัดมี สิบสี่ คะแนนครับ ยิง สิบสี่ เสีย ยี่สิบสี่ ประตูได้เสียติดลบ สิบ ลูกนะครับ คะแนนห่างจากโซนตกชั้นแค่ หนึ่ง คะแนนเท่านั้น ขณะที่โซซิแดดครับทีมเยือน สิบเจ็ด นัดมี สามสิบ คะแนน ยิง ยี่สิบเก้า เสีย สิบแปด ประตูได้เสียบวก สิบเอ็ด รั้งอยู่ที่อันดับ หก นะครับสถานการณ์โดยรวมก็ถือว่ายังมีลุ้นที่จะไต่ขึ้นไปอยู่ top four ได้อยู่นะครับผม แต่ขณะเดียวกันเบติส เกตาเฟ่ ลาสพามัสอะไรพวกนี้ก็จี้ตูดห่างแค่ประมาณ สาม สี่ ห้า แต้มไม่เกินนะ เพราะฉะนั้นก็ประมาทไม่ได้ด้วยนะครับ ช่วงหลังนี่สะดุดเสมอซะเยอะนะฮะ โซซิแดด ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ สาม นะครับผม ถ้าเกิดมองไปไกลกว่านั้นเนี่ย โซซิแดดเนี่ยถือว่าฟอร์มเหนียวนะฮะ เก้า นัดหลังสุดเนี่ย ไม่แพ้ใครเลยครับ แต่ว่าก็ชนะ ห้า เสมอ สี่ นะ คือสะดุดเสมอเยอะไปหน่อยครับ สองเกมหลังโซซิแดดก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ กับอินเตอร์มิลาน แล้วก็เรอัลเบติสในบ้านตัวเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโซซิแดดเสมอเยอะแล้ว เดี๋ยวมาดูเจ้าถิ่นกาดิสครับ ห้า เกมหลังสุดครับ แพ้ หนึ่ง เสมอ สี่ ไม่ชนะใครเลยครับ หก เกมติดต่อกันแล้วที่ทางฝั่งของกาดิสไม่ชนะใครเลยนะฮะ สถานการณ์ก็เลยเป็นแบบนี้นั่นเอง เออ อ่ะ การเจอกันของทั้งคู่ครับ ฤดูกาลที่แล้วโซซิแดดทำได้ดีกว่านะครับ เกมเหย้าเนี่ยเสมอ ศูนย์ศูนย์ ฮะ แต่เกมเยือนที่บ้านกาดิสนะครับผม เป็นทางด้านของโซซิแดดเอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ สถิติเฮดเฮดโดยรวมโซซิแดดดีกว่าแบบเยอะแยะมากมายมหาศาลมากๆ ในช่วงประมาณสัก ห้า หก เจ็ด ปีมานี้นะฮะ โซซิแดดถือว่าดูดีกว่าเยอะเลย ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ของทั้งคู่นะครับ เอาเริ่มจากทางฝั่งโซซิแดดทีมเยือนก่อนละกันครับ ตัวเจ็บเซตเดิมครับ มาตินเมอร์เกนแลนส์นะฮะ ไบรซ์เมนเดส รวมไปถึงทางด้านของแอนเดอร์ปาเรนเนเซียนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นผู้เล่นหน้าเดิมๆนะฮะ ที่ ยังมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับไม่น่าจะมีผลอะไรกับทีมอ่ะเพราะว่าตัวหลักของโซซิแดดนาทีนี้นะที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยลงสนามได้ก็คืออันเดรซิวากับอีกตัวหนึ่งก็คือมิเกลโอยาซาบาวนะครับถึงแม้ว่าโอยาซาบาวจะยิงไม่เยอะแต่คอยป้อนให้ทางด้านของอันเดรซิวาเนี่ยยิงประตูอยู่เป็นสม่ำเสมอเลยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งตัวนาทีนี้ก็คือทาเคฟุสะคูโบะนะครับผมเล่นดีดีนะฮะคะแนนเรตติ้งแต่ละนัดเนี่ยสูงมากๆคล่องแคล่วว่องไวเทคนิคสูงครับคราวนี้มาดูทางฝั่งกาดิสกันบ้างครับกอนซาโลเอสคาลันเต้เจ็บนะครับลุยส์เฮอร์นันเดสครับกองหลังอีกตัวหนึ่งเจ็บครับรวมไปถึงทางด้านของโรเจอร์มาร์ตี้โอ้โหอันนี้กองหน้าแบบ ถือว่าเป็นตัวหลักของทีมได้เลยละกันสำหรับทางฝั่งกาดิสนะครับฤดูกาลนี้อาจจะยิงแค่สองจ่ายสองฮะแต่ก็มีประโยชน์กับทีมอย่างมากมายวันนี้เจ็บนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บที่เท้าลงสนามไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับโอ้โหกาดิสเหลือใครเนี่ยวันนี้อ่ะเดี๋ยวไปส่องสักนิดนึงโอเคกองหน้ายังมีหนึ่งตัวครับก็คือคริสรามอสนั่นแหละที่ดูแล้วมีพิษสงมีความอันตรายซะหน่อยนะฮะวันนี้ทางฝั่งของโซเซดาดอาจจะต้องระวังทางด้านของรามอสเป็นพิเศษครับขณะที่แผงกลางตรงกลางก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมกับการได้รูเบนอาคารัสเนี่ยมาคอยคุมจังหวะเกมนะครับสำหรับกองกลางจอมเก่าวัยสามสิบสามปีรายนี้อันนี้ถือว่าเป็นตัวที่ แหมทางฝั่งของกาดิสขาดไปก็ลำบากนะครับแต่วันนี้ลงสนามได้นะเพราะฉะนั้นโดยรวมกาดิสก็ถือว่าค่อนข้างฟูนะอืมไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยแต่ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมฟอร์มของกาดิสฤดูกาลนี้ถึงแย่ขนาดนี้นะครับโดยเฉพาะเกมในบ้านนี่ห้าเกมหลังสุดเสมอสามแพ้สองนะฮะไม่ชนะใครเลยแล้วไปดูเกมเยือนโซซิแดดครับห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอสองครับถ้ามองย้อนกลับไปไกลกว่านั้นนะฮะเกมเยือนของโซซิแดดในทุกรายการครับพวกเขาไร้พ่ายมาแปดเกมติดต่อกันจากการชนะห้าแล้วก็เสมอสามนะฮะดูดีกว่าเยอะเลยอะ Head to Head ของการเจอกันครับสี่นัดหลังสุดครับกาดิสเนี่ยไม่ชนะเลยครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็ทางด้านเรอัลโซซิแดดเนี่ยชนะได้ถึงสามเกมครับกาดิสนี่เป็นทีมหนึ่งที่แบบขึ้นชั้นตกชั้นขึ้นชั้นตกชั้นอยู่เรื่อยๆนะฮะฤดูกาลนี้บอกตรงๆว่ามีแววนะถึงแม้ว่าปัจจุบันจะยังไม่ได้อยู่ใน red zone ก็ตามแต่ดูจากเกมรุกของกาดิสแล้วมันค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพต่ำครับยิงประตูใครก็ได้น้อยมากๆเลยอืมขณะเดียวกันถ้าเจอทีมที่แบบเป็นยักษ์ใหญ่หน่อยเนี่ยนอกจากยิงเขาไม่ได้มันจะเสียประตูนะมันจะทำแต้มหล่นนะครับดูแล้ววันนี้โซซิแดดผมว่ามีความน่าเชื่อถือในการลงทุนมากกว่านะกับอัตราการยิงประตูที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับผมก็เกือบเกือบสามสิบลูก ขณะที่กาดิสผมอ่านว่าไม่ยิงแน่ๆนะฮะวันนี้ขอแค่หนึ่งลูกก็สามารถที่จะสร้างกำไรกำไรได้แล้วนะครับสำหรับใครที่ลงทุนทางฝั่งโซซิแดดนะเพราะฉะนั้นคู่นี้เปิดมาครึ่งลูกครับผมมองว่า มองไว้สองบินที่แบบต้องเล่นพร้อมกันด้วยนะต้องลงทุนพร้อมกันเลยเพื่อความ safe นะครับบินแรกเนี่ยผมให้อยู่ต่อโซเซียดาดทีมเยือนราคาครึ่งลูกครับแต่ว่ามีอีกบินหนึ่งที่ต้องใส่ประกบกับบินแรกเอาไว้เลยครับก็คือสกอร์ต่ำนะผมมองดูแล้ววันนี้กาดิสไม่น่าจะมีปัญญายิงโซซิแดดอะแต่โซซิแดดเองก็ไม่รู้จะยิงได้เยอะแค่ไหนเพราะว่าวันนี้เกมเยือนนะครับอาจจะต้องเก็บแรงเก็บอะไรไว้บ้างนะฮะวันนี้ผมเชื่อว่าโซซิแดดน่าจะเฉือน หนึ่งศูนย์ อะไรแบบนี้นะครับหรืออาจจะเสมอ ศูนย์ศูนย์ ก็มีโอกาสสูงเหมือนกันคู่นี้ฝากไว้สองบินประมาณนี้ครับอยู่ต่อโซซิแดด ทีมเยือนราคาครึ่งลูกแล้วก็อยู่สกอร์ต่ำครับ คู่ถัดมายังอยู่ที่สเปนนะครับผมแต่ไปรอบดึกฮะตีสามครึ่งอาราเบสเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดนะครับเจ้าถิ่นอาราเบสครับตอนนี้รั้งอยู่ที่สิบสี่ครับสิบเจ็ดนัดมีสิบหกคะแนนยิงสิบสี่เสียยี่สิบสามประตูได้เสียติดลบเก้านะครับซึ่งถ้าถามว่าอันดับสิบสี่เนี่ยสถานการณ์ปลอดภัยจากการตกชั้นไหมก็ต้องตอบว่าไม่นะครับเพราะว่าทีมอันดับสิบแปดอย่างเซลตาบิโก้เนี่ยมีคะแนนห่างจากพวกเขาเป็นแค่สามคะแนนเท่านั้นเองครับส่วนฝั่งมาดริดครับตอนนี้ยังคงไล่ล่าหาแชมป์ต่อไปนะครับผมกับกิโรนานะสิบเจ็ดนัดมีสี่สิบสองคะแนนครับยิงสามสิบแปดเสียสิบเอ็ดประตูได้เสียบวกยี่สิบเจ็ดลูกครับตอนนี้พวกเขาเป็นรองจ่าฝูงครับตามหลังกิโรนาอยู่สองคะแนนนะฮะก็รอโอกาสที่กิโรนาจะพลาดนะ <laughs> คราวนี้ช่วงหลังๆต้องบอกว่ามาดริดเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มดีเลยล่ะนะเออเอาแค่ห้าเกมหลังสุดนี้ชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับผมแปดเกมหลังสุดคือชนะเจ็ดเสมอหนึ่งครับผมโอ้โหฟอร์มดีโดยเฉพาะเกมรุกนะคือแบบ โอ้โหยิงประตูใส่คู่แข่งได้แบบกระจุยกระจายเลยอ่ะมาดริดเกมรุกถือว่าดีมากขณะที่เกมรับก็ถือว่าเหนียวแน่นใช้ได้เลยนะครับส่วนฝั่งอาราเบสเจ้าบ้านครับ ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองจากการลงสนามห้านัดหลังสุดแต่สองเกมหลังสุดแพ้รวดให้กับลาสพามัสแล้วก็กิโรนานะฮะเพราะฉะนั้นไว้ใจไม่ได้เหมือนกันนะอาราเบสอาจจะเป็นทีมที่ไม่ขี้เหร่ทีมหนึ่งครับแต่วันนี้การเจอกับมาดริดผมบอกเลยถือว่ายากเราเล่นในบ้านอาราเบสเองนะสามเกมหลังสุดนะครับไม่เคยเอาชนะมาดริดได้เลยครับกลับกันครับเป็นทางฝั่งของเรอัลมาดริดบุกมาเอาชนะได้ทุกเกมอีกต่างหากครับผมคราวนี้มาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันสักหน่อยนะโดยรวมอาราเบสถือว่าสมบูรณ์นะครับผมเพราะว่าขาดเป็นแค่สองนักเตะอย่างอเล็กซานเดอร์เซตล่านะฮะแล้วก็ทางด้านของจีโน่ซิเมโอเน่เพียงแค่สองรายนี้เท่านั้นครับตัวอื่นไม่มีปัญหาพร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอ่าบลังโก้นะฮะหรือว่าจะเป็นกองกลางอย่างอันแดเกวาร่านะฮะแล้วก็กองหน้าตัวหลักทีมในฤดูกาลนี้ครับวัยสิบเก้าปีอย่างซามูโอโมโรดิออนนะครับผมโอ้โหชื่อเรียกยากมากเลยแต่ว่าเล่นดีครับอายุสิบเก้านะฮะฤดูกาลนี้เพิ่งย้ายมาจากกรานาดานะครับผมอขออภัยย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดนะฮะด้วยสัญญายืมตัวนะครับเล่นดีใช้ได้แต่ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะมาเจอกับราชันชุดขาววันนี้ครับตัวเจ็บของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดทีมเยอรมนีนะฮะเอาที่แบบชัวร์ๆว่า ลงสนามไม่ได้แน่ๆนะครับผมขอไล่เรียงมาเลยครับเพิ่มเติมล่าสุดคือดาบิดอาราบ้าครับเพิ่งจะประสบปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับวันนี้ยืนยันจะไม่สามารถลงสนามได้เอดูอาโดคามาวิงกายังคงเจ็บเช่นกันครับรวมไปถึงดานิเอลคาบาคาวนะครับก็ยังเจ็บผู้รักษาประตูตัวหลักอย่างติบูกูตัวอันนี้ปิดเทอมยาวอย่างที่ทราบกันไปนะครับเฟอร์รานเมนดี้เจ็บนะครับอาดากูเออร์นะครับผมกองกลางทีมชาติตุรกีนะวัยสิบแปดปีเป็นดาวรุ่งก็เจ็บนะครับเอเดมิลิเตาเจ็บครับวินิซิอุสจูเนียร์ครับเหมือนจะกลับมาได้แล้วแต่ยังนะครับผมน่าจะต้องอีกสักพักหนึ่งครับมีปัญหาการบาดเจ็บที่ hamstring นะครับผม ตัวเจ็บก็เยอะอยู่เหมือนกันแต่คุณลองดูนะว่าไอ้ตัวที่ลงสนามได้ของมาดริดอ่ะมันเป็นยังไงอันนี้คือตัวเจ็บถูกไหมแต่ตัวที่ลงสนามได้ครับโทนี่โครสนะฮะลูก้าโมดริชอย่างงี้จูดบิลลิงแฮมโรดิโก้อย่างเงี้ยนะฮะรวมไปถึงทางด้านของบราฮิมดีแอสซึ่งก็เล่นดีเลยนะเออถึงจะเป็นนักเตะอะไหล่นะครับผมที่ย้ายมาจาก เอซีมิลานได้สัญญายืมตัวแต่ก็ถือว่าเล่นในสเปนใช้ได้เลยทีเดียวและในวันนี้เนี่ยมาดริดไม่มีโจทย์อื่นครับนอกจากต้องเก็บสามคะแนนให้ได้เท่านั้นนะฮะเพื่อที่จะแบบแซงกิโรนากลับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงให้ได้ครับและการเจอกับอาราเบสเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นทีมที่มาดริดผูกขาดชัยชนะมาตลอดครับผมเจอกันในลีกเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับตลอดการเจอกันทั้งหมด สิบเจ็ด เกมฮะมาดริดชนะ สิบสาม เสมอ สอง ครับแล้วก็อาราเบสชนะได้เป็นแค่ สอง ครั้งเท่านั้นเองครับคือ head to head มันดีกว่าแบบมหาศาลมากๆครับซึ่งผมก็โอเคแหละเข้าใจได้แหละมาดริดเจอใคร head to head มันก็ดีกว่าอยู่แล้วแต่นี่คือดีกว่ามากๆเลยทีเดียวแล้วลองดูนะครับว่าอาราเบสเองเนี่ยก็เป็นทีมที่เกมในบ้านไม่ค่อยสม่ำเสมอด้วยนะครับคือชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สามอาจจะดูไม่ได้ขี้เหร่อะไรครับแต่การที่ต้องเจอกับมาดริดนะฮะที่เป็นทีมที่ศักยภาพสูงขนาดเนี้ย ผมบอกเลยว่าความแน่นอนมันต้องมีมากกว่านี้ครับจุดอ่อนของอาราเบสเลยนะครับผมคือเรื่องของเกมรุกที่พวกเขายิงได้เป็นแค่สิบสี่ประตูเท่านั้นจากการลงสนามสิบเจ็ดเกมนะค่าเฉลี่ยการยิงประตูนัดหนึ่งไม่ถึงหนึ่งลูกด้วยซ้ำไปแล้วดูมาดริดครับผมยิงสามสิบแปดลูกจากการลงสนามสิบเจ็ดเกมฮะ วันนี้เนี่ยอาราเบสเนี่ยผมมั่นใจอย่างหนึ่งว่าพวกเขาทำประตูใส่มาดริดไม่ได้แน่ๆก็คงมาอุดนะครับแล้วก็ตั้งรับรอสวนกลับมาดริดก็คงบุกมาเอ่อเปิดเกมรุกตามสไตล์อยู่แล้วนะครับอาจจะยิงได้ช้าแต่ผมว่ายิงได้นะผมว่าถึงที่สุดมาดริดน่าจะเฉือนชนะได้เป็นอย่างน้อยนะคือเรื่องเฉือนนะฮะเฉือนชนะได้เป็นอย่างน้อยนะครับแต่ว่าจะยิงขาดหรือเปล่าอันนี้ผมว่าอาจจะต้องลุ้นสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเกมเยือนนะครับผมแล้วก็มาดริดเองหลายๆครั้งเวลาเล่นเกมเยือน มักจะชนะคู่แข่งแบบเฉือนๆอยู่เสมอนะครับอัตราต่อรองเปิดมาหนึ่งลูกครับถ้าถามใจผมนะผมยังมองว่ามาดริดเนี่ยยังไม่น่าลงทุนเท่าไหร่ในแมตช์นี้นะกับอัตราต่อรองหนึ่งลูกดูแล้วเนี่ยทางฝั่งเจ้าถิ่นอาราเบสผมว่าน่าจะก็น่าจะวิ่งสู้ไฟกับมาดริดซะหน่อยนะมุมเสมอพอมีครับแต่ว่ามุมแพ้เต็มที่ก็แพ้แค่ลูกเดียวถ้าเกิดตีว่าแพ้แค่ลูกเดียวแน่ๆเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องลงทุนมาดริดครับลงทุนเจ้าถิ่นอาราเบสดีกว่าอ่านผมอ่านว่ามาดริดวันนี้ น่าจะชนะเฉือนๆละกันหรืออาจจะเสมอนะครับอัตราต่อรองมาดริดต่อหนึ่งลูกครับผมให้อยู่รองอาราเบสเจ้าบ้านนะฮะและคู่สุดท้ายไปดูศึก Premier League อังกฤษกันบ้างนะครับผมคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอกับไบรตันนะครับสถานการณ์ปัจจุบันครับพาเลซตอนนี้รั้งอยู่ที่สิบห้าแล้วนะแป๊บๆนี่รูดมาเลยนะสิบเจ็ดนัดมีสิบเจ็ดคะแนนครับยิงสิบเจ็ดเสียยี่สิบห้าประตูได้เสียติดลบอยู่แปดลูกขณะที่ทางฝั่งไบรตันก็รูดลงมากลางตารางครับตอนนี้รั้งอยู่ที่เก้านะฮะสิบเจ็ดนัดมียี่สิบหกคะแนนยิงสามสิบสามเสียสามสิบครับประตูได้เสียบวกสามนะฮะคือยิงได้เยอะแต่ก็เสียเยอะไบรตันว่างั้นเถอะแล้วฟอร์มช่วงหลังครับต้องบอกว่าไบรตันเนี่ยโอเคหน่อยนะถ้าเทียบกับพาเลซต้องบอกโอเคกว่าเยอะเลย ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับจากการลงสนามทุกรายการของทีมเยือนไบรตันเกมล่าสุดเนี่ยโอเคให้อภัยได้บุกไปแพ้อาร์เซนอลศูนย์ต่อสองอันนี้ถือว่าไม่แปลกนะครับแต่พาเลซนี่หนักครับห้าเกมหลังสุดครับไม่ชนะใครเลยจากการเสมอสองแล้วก็แพ้สามเกมนะครับแต่เกมล่าสุดนี่กลายเป็นว่าทำดีนะพวกเขาบุกไปเสมอแมนซิตี้ได้เฉยสองประตูต่อสองทั้งทั้งที่โดนไปก่อนสองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็สถิติตลอดทั้งเกมครองบอลได้แค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นยิงตรงกรอบแค่สองครั้งด้วยครับแต่แม่งเป็นประตูทุกลูกเลย โอ้ผมว่าน่าจะเป็นจังหวะฟุตบอลนะไอ้ครั้งก่อนที่ชนะแมนซิตี้ได้วันนี้ต้องดูว่าจะเอายังไงจะไหวหรือเปล่านะครับส่วนการเจอกันของทั้งคู่เมื่อฤดูกาลที่แล้วไบรตันทำได้ดีกว่าในเกมเหย้านะครับชนะ หนึ่งศูนย์ ส่วนเกมเยือนจบลงด้วยการเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ สภาพความพร้อมวันนี้ของทั้งคู่นะครับผมตัวเจ็บยังคงเยอะเหมือนเดิมสำหรับทางฝั่งพาเลซแล้วก็ไบรตันนะครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าถิ่นก่อนเลยนะครับออสเน่เอดูอาร์ ร็อบโฮลดิ้งแซมจอห์นสตันนะฮะรวมไปถึงทางด้านของ โจเอลวอร์ดครับกองหลังทีมชาติอังกฤษอดีตทีมชาติอังกฤษนะฮะก็ยังเจ็บอยู่ มีหลายตัวที่แบบเป็นตัวหลักแล้วก็เจ็บอยู่นะครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะจัดทัพยังไงสำหรับรอยฮอดสันขณะที่ไบรตันครับฮูลิโอเอนซิโซปวิทเอสตูปินันอันซูฟาติทาเรกเตมตี้ซอลิมาสโจเอลเวอร์มันแล้วก็แอนเดรเว็บสเตอร์นะครับผมคือเอาง่ายๆฮะเซตเดิมครับ <laughs> ผมอ่านจนแบบคล่องปากแล้วอะคือมันเจ็บมาโดยตลอดเลยทางฝั่งของไบรตันไอเซตเนี่ยนะฮะอ่ะดังนั้นวันนี้ผมมองว่าไบรตันก็ถือว่า full team แล้วกันเพราะไอ้พวกนี้มันเจ็บอยู่ตั้งนานละมันไม่ได้มีผลอะไรกับการจัดทัพจัดทีมเลยนะของไบรตันนะครับทางด้านของโรเบโตเดเชบี้ไม่น่ามีปัญหานะส่วนสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าทีมพาเลซของรอยฮอดสันก่อนเลยฮะจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นดีนเฮนเดอร์สันนะครับเซนฮาเป็นโจกิมแอนเดอร์เซนกับมาร์เกฮีแบ็คขวานาธาเนียลคายแบ็คซ้ายไทริกมิเชลครับกลางรับเป็นเจฟเฟอร์สันลามากับคริสริชาร์ดกลางรุกสามตัวเป็นมิเชลโอลิเซ่จอร์แดนอายิวแล้วก็เจฟฟี่ชลุปนะครับส่วนหน้าเป้าวันนี้จะเป็นชองฟิลิปมาเตต้านะฮะขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนไบรตันครับวันนี้โรเบโตเดอเชอร์บี้จะใช้ระบบเดียวกันคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นเจสันสตีลเซนฮาเป็นชองพอลฟันเฮเก้จับคู่กับจอมเก่าอย่างลุยส์ดังนะครับแบ็คขวาเป็นปัสซากรอสแบ็คซ้ายเป็นแจ็ค ฮินเชลวูดนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นนักเตะเยาวชนตัวปั้นของทีมนะชื่อไม่คุ้นเลย ส่วนกลางรับครับใช้เป็นคาร์ลอสบาเลดากับบิลลี่กิลมอร์กลางรุกสามตัวบนครับเป็นไซมอนอาดริงกาเจาเปโดรแล้วก็คาโอรุมิโตมะส่วนหน้าเป้าครับตัวเดิมอีวานเฟิร์นกูสันนะฮะ ก็ถือว่าไบรตันจัดชุดใหญ่ชุดเต็มเหมือนกันครับมาเจอกับพาเลซในวันนี้แต่อย่าลืมนะครับว่าพาเลซเองก็เป็นทีมที่เก่งในบ้านเหมือนกันนะอันนี้พูดถึงโดย ดี เอ็น เอ นะฮะแต่ฤดูกาลนี้ครับเกมในบ้านของพาเลซนี่โคตรจะบัดซบเลยโดยเฉพาะหกเกมหลังสุดครับพวกเขาไม่ชนะใครเลยครับเสมอสองแพ้สี่ในทุกรายการและที่ยิ่งร้ายไปกว่านั้นครับคือทางฝั่งของพาเลซเกมในบ้านสี่นัดหลังสุดแพ้รวดทุกเกมนะฮะ น่าจะอาการหนักอยู่นะถึงแม้ว่าเกมเยือนของไบรตันนะสองเกมหลังสุดจะแพ้เหมือนกันแพ้รวดเหมือนกันนะครับแต่พวกเขาเนี่ยคือการบุกไปแพ้เชลซีแล้วก็อาร์เซนอลตามลำดับนะผมว่ามันพอรับได้ถ้าเป็นทีมเกรดที่ต่ำกว่านั้นลงมาไบรตันเกมเยือนเนี่ยส่วนใหญ่จะบุกไปเก็บแต้มได้ค่อนข้างจะถี่อยู่นะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่โดยส่วนตัวเนี่ยคือผมมองว่าพาเลซเนี่ยดีในบ้านก็จริงแต่ช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีเลยครับแล้วตัวเจ็บมันก็เยอะอ่ะคือจุดเด่นของพาเลซมันคือเกมเกมรุกนะแล้วพอขาดออสเนเอดูอาร์ไปผมว่ามันก็ทำให้มิติในเกมรุกมันหายไปเยอะพอสมควรขณะที่อาร์ยูเองเนี่ยก็อายุอานามมากแล้วครับไม่ได้จีจ๊าดเหมือนสมัยหนุ่มๆนะฮะวันนี้เจอไบรตันที่ทีมมีพลังหนุ่มมากกว่าผมว่ายังไงซะ ยังดูแล้วมีโอกาสที่จะบุกมาเก็บชัยชนะเหนือพาเลซได้อยู่นะครับผมคู่เนี้ยต้องบอกเลยว่าสูสีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีใครยิงกันขาดนะฮะแต่ถึงที่สุดแล้วผมยังให้เครดิตทางฝั่งของไบรตันมากกว่าอยู่นะด้วยในเรื่องของประสิทธิภาพตัวผู้เล่นเอ่ยอะไรเอ่ย มันดูแล้วมันดูโอเคกว่าพาเลซในช่วงนี้เยอะนะครับแล้วก็ความพร้อมของทีมด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับอัตราต่อรองเปิดมาไบรตันบุกมาต่อแบบชิวๆปอๆคู่นี้ผมเชียร์ทางฝั่งของทีมเยือนไบรตันนะครับโดยสกอร์ที่คาดนะครับผมมองว่าไบรตันจะบุกมาเฉือนได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะใครคิดว่าจบเท่าไหร่คู่นี้เราจะกิจกรรมทายผลสกอร์กันคอมเมนต์ได้ที่คลิปใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับและนี่คือทั้งสี่คู่ที่ผมนำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับคู่แรกครับให้อยู่ทีมเยือนกิโรนาราคาเสมอนะฮะคู่ที่สองให้สองบินนะครับผมให้อยู่ต่อโซเซเดตทีมเยือนราคาครึ่งลูกตามด้วยสกอร์ต่ำนะครับน่าจะยิงกันน้อยคู่ที่สามผมให้อยู่รองเจ้าบ้านอาราเบสราคาหนึ่งลูกถ้วนนะครับย้ำว่าต้องราคานี้เท่านั้นนะต่อถูกกว่านี้ไม่เอานะไม่ยุ่งเลยและคู่สุดท้ายนะครับผมให้อยู่ต่อทีมเยือนไบรตันราคาปอปอนะครับสกอร์ที่คาดผมมองว่าไบรตันน่าจะบุกไปเฉือนได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะไม่น่าจะยิงกันเยอะคู่นี้เพราะว่าทางฝั่งของพาเลซเอง กองหน้าเจ็บหลายตัวนะครับฝากไว้เท่านี้ครับสี่บินประจำวันพฤหัสนะฮะใครชื่นชอบผมนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยแล้วกันแล้วก็ไลน์แอดบอมแปดแปดฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ